สนับสนุนโดย LH Bank The Advisory Branch ตอบโจทย์เป้าหมายทุกความมั่งคั่ง กับผู้เชี่ยวชาญการวางแผนการเงิน การลงทุนครบวงจร
ทุกวันจันทร์ที่รายการเศรษฐกิจ Insight เรามีนัดกันฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญโดย LH Bank Advisory นะครับ ตอนนี้ถือว่าตลาดการลงทุนในทุกตลาดมีความท้าทายรอบด้านทีเดียวครับ ถ้ามองต่อไปในไตรมาสที่ สาม ไตรมาสที่ สี่ โอกาสในการลงทุนเป็นอย่างไร รอฟังคำแนะนำจาก LH Bank Advisory นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไปสรุปภาพรวมตลาดกับคุณทวีรัตน์กันก่อนครับ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ตลาดหุ้นในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาภาพเป็นอย่างไรสำหรับทั่วโลกนะคะ เราจะได้ดูกันต่อว่าแล้วไตรมาสสองล่ะ แล้วครึ่งปีหลังล่ะจะเป็นยังไงจะได้จัดพอร์ตการลงทุนกันได้อย่างถูกต้องดังนั้นวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูนะหรือส่องผลงานตลาดหุ้นโลกในไตรมาสหนึ่งเรามาดูกันต่อว่าไตรมาสสองจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกราฟิกแรกกันก่อนค่ะ กราฟิกแรกเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่าภาพรวมของตลาดหุ้นในตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมาจนถึง ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะ ตารางการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐและยุโรป ถ้าดูช่องตรงนี้นะคะ ช่องนี้ annual นะคะรายปีนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเทียบว่าดาวโจนส์เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยบวกขึ้นมา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ถือว่าดี ส่วนใหญ่จะบวกค่ะ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วแสดงภาพปีที่แล้วไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แต่ถ้ามาดูปีนี้ไล่ตั้งแต่ต้นปีมาเลยจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาที่เขาเก็บข้อมูล ปรากฏว่าดาวโจนส์ยังคงติดลบไปค่ะ สี่จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะคะ NASDAQ ค่ะ เก้าจุดแปดสอง แล้วก็ตามด้วยทางด้านของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แต่ถ้าไปดูของฝั่งยุโรป Stoxx ห้าสิบ นะคะ อันนี้จะเป็นหุ้นในกลุ่มของฝั่งยุโรป ตั้งแต่ต้นปีมาถึงตอนนี้เนี่ยติดลบไปนะคะร้อยละ เก้าจุดเก้าแปด ด้วยกัน ฟุตซี่ หนึ่งร้อย นะคะของทางด้านลอนดอนเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานมาได้ดีกว่าตัวอื่นถ้าเทียบกันนะคะ ไม่ได้ติดลบนะคะ ได้อยู่สักประมาณร้อยละหนึ่งด้วยกัน ดัค เยอรมนีค่ะนี่ก็ติดลบไปนะคะ แล้วก็ ซี เอ ซี สี่สิบ นะคะของฝรั่งเศสติดลบไปร้อยละ เจ็ดจุดเก้าเก้า ด้วยกัน นี่คือภาพที่ทำให้เห็นนะว่าอ่ะแม้ว่าปีนี้เทียบกับปีที่แล้วจะดีขึ้น แต่ถ้าเทียบตั้งแต่ต้นปีมามาถึงณวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมภาพไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ ไปดูกราฟิกถัดไปเราเจาะพาไปดูที่ Stoxx ห้าสิบ นะคะ ตัวนี้เป็นตัวแทนหุ้นของฝั่งยุโรป จะเห็นว่าภาพเนี่ยในช่วงประมาณต้นปีที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์มากมายค่ะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยของเขาเนี่ยทิ้งลงมา แต่ขณะเดียวกันก็พยายามจะฟื้นตัวขึ้นมาพอสมควรเหมือนกันนะคะไล่กันต่อไปอีกหนึ่งกราฟิกด้วยกันค่ะ พาไปดูทางด้านของ ตลาดหุ้นเกิดใหม่นะคะจัดทำโดย เอ็ม เอส ซี ไอ ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นราคาอ้างอิงดอลลาร์สหรัฐด้วยกันนะคะตัวเลขของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าดูแล้วตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็คล้ายๆภาพของตลาดของฝั่งอเมริกากับยุโรปก็คือยังติดลบอยู่แต่ปีที่แล้วค่ะตลาดเกิดใหม่ต้องเจอปัญหาปัจจัยลบหลายตัวนะคะราคาหุ้นโดยรวมเนี่ยตกต่ำสุดในรอบ สิบแปด ปีปิดท้ายปีก็คือตัว เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Market ลดลงไปร้อยละ สองจุดห้า ค่ะก็มีผลงานที่ต้องบอกว่าไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นักถ้าไปเทียบกับ เอ็ม เอส ซี ไอ World Index นะคะตลาดที่แย่สามอันดับแรกก็คือตุรกีจีนแล้วก็เปรูปีนี้แม้ดัชนีจะฟื้นตัวบ้างในช่วงต้นปีเพราะว่าได้แรงส่งจากท้ายปีแต่ปัจจัยลบก็ทำให้ เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Market นะคะพวกตลาดหุ้นเกิดใหม่ตั้งแต่ต้นปียังติดลบอยู่สักประมาณร้อยละ เจ็ดจุดห้า ค่ะซึ่งตลาดหุ้นเกิดใหม่นักวิเคราะห์บางรายบอกว่าถ้าคุณจะเห็นการฟื้นตัวของเขาในปีนี้นะก็เห็นแหละแต่มันจะไม่เกิดขึ้นจนกว่าจะผ่านครึ่งปีหลังไปแล้วนะแต่ก็มองข้ามเขาไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าไปดูข้อมูลจากบรรษัทเงินทุนระหว่างประเทศหน่วยงานธนาคารโลกนะคะก็บอกว่าเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีเม็ดเงินไหลเข้ามานะคะคือในสินทรัพย์ต่างๆของตลาดเกิดใหม่กว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐจริงๆก่อนหน้านี้สักประมาณธันวาคมก็มีเม็ดเงินไหลเข้ามาเหมือนกันค่ะอยู่กว่า หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็ซาซาลงไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเพราะกระแสโอมิครอนการคาดการณ์กับการขึ้นดอกเบี้ยในสหรัฐ แล้วก็ดอลลาร์แข็งค่าด้วย ข้ามไปอีกหนึ่งกราฟิกค่ะไปดูการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นจีนกันหน่อยนะคะอันนี้เปรียบเทียบกับการอัดเงินในธนาคารกลางจีนในช่วงแปดปีที่ผ่านมาตลาดหุ้นจีนเนี่ยนะคะมีเม็ดเงินไหลเข้าไปเนี่ยกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐรับกระแสข่าวการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่คาดว่าจะเร็วกว่าประเทศอื่นๆในกลุ่มแล้วก็ประเมินกันด้วยว่าการผ่อนปลนมาตรการทางการเงินกับมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะราคาหุ้นก็ปรับมาพอสมควรแล้วในช่วงที่ผ่านมานักลงทุนก็น่าจะคลายความวิตกกังวลแล้วก็จะไปมองหาค่ะว่าในตลาดหุ้นของจีนเนี่ยมีหุ้นตัวไหนน่าสนใจกันบ้างนะคะเขาก็พูดถึงตัวกลุ่มเทคโนโลยีนะคะอ่ะนี่ก็ตลาดหุ้นจีนไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ พาไปดูผลตอบแทนของตลาดหุ้นโลกกันหน่อยอ่ะซูมเข้าไปนะคะเราพาไปดูตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ เอ็ม เอส ซี ไอ อเมริกาเนี่ยนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ก็ไม่ดีๆนะคะก็ติดลบไปร้อยละ สองจุดเก้า ยุโรปนะคะถ้าไม่รวมทางด้านของยูเครนนะคะหรือสหรัฐอาณาจักรเนี่ยก็ติดลบไปร้อยละ สามจุดเก้า นะคะทางด้านของถ้าดูเฉพาะ ยู เค เฉยๆเนี่ยนะคะสหรัฐอาณาจักรไม่ได้ติดลบนะคะอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดแปด ญี่ปุ่นติดลบไปร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะเอเชียถ้าไม่รวมญี่ปุ่นเนี่ยนะติดลบไปร้อยละ สองจุดสาม นะคะนี่คือภาพรวมที่ทำให้เห็นถ้าไปดู Emerging Market ตลาดเกิดใหม่นี่ก็ติดลบไปร้อยละสามด้วยกันนะคะอ่ะนี่คือผลตอบแทนในเดือนกุมภาพันธ์ดูกันต่อค่ะ เขามีการไปสำรวจความเห็นนะคะ อันนี้ก็คือจัดทำโดยบริษัท Natixis ค่ะ กลุ่มบริษัทจัดการสินทรัพย์ระดับโลก เขาไปถามว่าคุณคิดว่าอะไรมันคือความเสี่ยง กราฟิกถัดไปค่ะ ที่นักลงทุนทั้งหลายเนี่ยเขาคิดเห็นกันนะคะ เขาไปถามจาก ผู้จัดการการลงทุนสถาบันต่างๆนะคะ เอกชนและกองทุนบำนาญเขาบอกเลยว่าเงินเฟ้อมากสุด ถ้าพูดถึงเงินเฟ้อนี่เป็นความเสี่ยงของเขานะคะ กระทบพอร์ตร้อยละหกสิบเก้าค่ะอัตราดอกเบี้ยนะฮะที่เขาบอกว่าอเมริกาจะขึ้นเนี่ยนะคะกระทบพอร์ตเขาร้อยละหกสิบสี่นะคะความผันผวนต่างๆก็ไล่ลงมานะคะก็มีตั้งแต่เรื่องของมูลค่าสินทรัพย์ความผันผวนตลาดสิ่งแวดล้อมธรรมาภิบาลหรือ อี เอส จี เนี่ยเป็นอันดับสุดท้ายคือร้อยละสิบเจ็ดไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ กราฟิกนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะความผันผวนของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นักวิเคราะห์บอกว่าปีนี้เนี่ยคุณจะเจอความผันผวนมากกว่าปีที่แล้วซะอีกเขาก็ยกตัวอย่างคุณดูกราฟสิมันหวือหวาขึ้นลงดิ่งขึ้นลงแบบนี้นะคะก็มีการยกตัวอย่างบางช่วงบางตอนอ่ะอย่างเช่นสามมกราคมนะคะตอนนั้นเนี่ยนะทำสถิติสูงสุดแต่พอไปถึงยี่สิบเจ็ดมกราคมดิ่งลงไปร้อยละ เก้าจุดแปด เขาบอกคุณจะเห็นแบบนี้แหละหลายๆครั้งในปีนี้ความผันผวนค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะคะอ่ะดังนั้นค่ะเราเห็นภาพใน ไตรมาสแรกแรกแล้วนะคะจากนี้ไปมองยังไงต้องถามกูรูเรื่องนี้ค่ะ
ปัจจัยรอบด้านขนาดนี้นะครับก็ต้องไปวิเคราะห์กันหน่อยว่ายังมีโอกาสในการลงทุนอีกมากน้อยแค่ไหนต่อสายพูดคุยกับดร.กวิน ภู่พกสกุลผู้อำนวยการสำนักผลิตภัณฑ์การลงทุนธนาคารแลนด์ แอนด์ เฮ้าส์จำกัดมหาชนดร.กวินอยู่ในสายกับเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับคุณและคุณแอนครับ
ครับดร.กวินครับวิเคราะห์กันก่อนให้เห็นภาพนะครับปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่ทาง LH Bank Advisory มองว่าปีนี้น่าจะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างครับ
ครับเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยนักลงทุนยังคงให้ความสำคัญกับประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อซึ่งแน่นอนว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลมาจากสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนนะครับ ที่ยังยืดเยื้อต่อไปในไตรมาสสองสิ่งนี้เนี่ยส่งผลพวงไปถึงการดีดตัวขึ้นของอัตราเงินเฟ้อในภูมิภาคของ สหภาพยุโรปนะครับที่ถูกผลักดันจากราคาสินทรัพย์โภคภัณฑ์เนี่ยเป็นหลักโดยเฉพาะราคากลุ่มของพลังงานเนื่องจากว่ากลุ่มของยุโรปเนี่ยมีการพึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียเนี่ยกว่าหนึ่งในสามของการบริโภคพลังงานทั้งหมดซึ่งคาดว่าหากสงครามยังยืดเยื้อต่อไปเนี่ยปัญหาความร้อนแรงของอัตราเงินเฟ้อในยุโรปเนี่ยจะยังคงดำเนินต่อไปได้นะครับในช่วงไตรมาสสองถึงไตรมาสสามซึ่งถ้าหากเงินเฟ้อเองเนี่ยยังมีแรงหรือมีแนวโน้มกดดันแบบนี้เนี่ยจะทำให้การประชุม อี ซี บี ในเดือนมีนาคมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนเนี่ยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของทิศทางเงินเฟ้อเอ่อทิศทางของนโยบายการเงินนะครับในภูมิภาคของสหภาพยุโรปเนี่ยโดยคุณลากาเองเนี่ยในที่ผ่านมาก็ได้เร่งเครื่องดึงสภาพคล่องออกจากระบบนะครับก่อนที่จะเริ่มปรับอัตราดอกเบี้ยซึ่งสิ่งนี้เนี่ยนักลงทุนเองยัง pricing ถึงการขึ้นดอกเบี้ยนะครับในใน ในการคาดการณ์ที่เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักเดือนตุลาคมนะครับในขณะที่ฝั่งสหรัฐเองเนี่ยประเด็นความร้อนแรงของอัตราเงินเฟ้อก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองเช่นกันนะครับแต่ว่าแตกต่างกับแต่มีความแตกต่างกับโซนยุโรปบ้างนะครับเนื่องด้วยราคาบ้านและก็ราคารถมือสองซึ่งเป็นสัดส่วนหลักในการผลักดันอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่า demand เนี่ยยังเอ่อของสองปัจจัยเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงได้อีกค่อนข้างนานนะครับแล้วก็เงินเฟ้อในที่ที่เกิดขึ้นในสหรัฐรอบนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นเพียงปัจจัยชั่วคราวนะครับดังนั้นจึงไม่อาจปฏิเสธได้นะครับว่าในไตรมาสสองเองยังมีความเสี่ยงของการเร่งขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนะครับจากของทางธนาคารธนาคารกลางรวมถึงการทำ คิว ที ที่อาจจะรุนแรงนะครับในประเด็นถัดไปนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของความกังวลเรื่องการเกิด inverted yield curve นะครับแล้วก็เศรษฐกิจถดถอยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงของไตรมาสสองนะครับที่เป็นปัจจัยที่เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ
ค่ะทีนี้ถ้าเราฟังดูแล้วเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความเสี่ยงรอบด้านเลยทีเดียวค่ะมันก็กระทบกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะฟังแบบนี้แล้วอยากจะรู้ค่ะว่าจากนี้ไปไตรมาสสองและครึ่งปีหลังเนี่ยตลาดหุ้นไหนถือว่าน่าสนใจเข้าไปลงทุนตลาดหุ้นไหนถือว่าแหมค่อนข้างจะเสี่ยงต้องระวังกันมากพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ
ครับก็แน่นอนนะครับว่าตลาดหุ้นปีนี้เนี่ยอาจจะยังต้องเผชิญความผันผวนอย่างหนักนะครับจากไปจากหลากหลายประเด็นในช่วงที่ผ่านมาข้างต้นนะครับแต่ว่าถ้าดูในภาพรวมนะครับจะเห็นว่าตัวตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับลงมาประมาณสัก หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนำโดยจีนแล้วก็ภูมิภาคยุโรปนะครับในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยก็ยังคงมีแรงฟื้นตัวกลับไปในระยะสั้นแต่ก็คงไม่ได้หมายความว่าตลาดหุ้นจะกลับตัวขึ้นไปเป็นขาขึ้นได้ครั้งหนึ่งนะครับคือหนึ่งในปัจจัยที่กล่าวถึงนะครับก็คือเป็นการเร่งเครื่องของนโยบายทางการเงินเมื่อเทียบกับไปในในอดีตนะครับปี สองพันสิบเจ็ด ที่เป็นมีการทำ คิว ที เนี่ยในปีนั้นเองนะครับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เองก็มีการปรับตัวลงมากกว่าประมาณสัก ห้าจุดสาม เท่านะครับในระยะเวลาประมาณสักหนึ่งปีซึ่งก็สอดคล้องกันกับในปีนี้นะครับก็เเรายังคง ยืนยืนอยู่นะครับในฝั่งของการที่ตลาดหุ้นเองเนี่ยยังคงมีความเสี่ยงในตลาดขาลงนะครับทีนี้ถ้าถามว่า ตลาดหุ้นไหนยังมีความน่าลงทุนเนี่ยคงต้องบอกว่าแน่นอนในปีนี้เนี่ยเรายังคงให้ให้ นักลงทุนเองเนี่ยอยู่ในกลุ่มของพวกกลุ่ม value นะครับที่อาจจะมีความได้เปรียบในในพวกของมูลค่าพื้นฐานนะครับแล้วก็ความผันผวนที่จะอยู่ในระดับต่ำกว่าเมื่อเผชิญกับความผันผวนนะครับโดยเฉพาะความผันผวนจากตัวนโยบายการเงินนะครับแล้วก็ การเปิดประเทศเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่จะทำให้ตัวปัจจัยพื้นฐานของกลุ่ม value เองเนี่ยได้ได้ประโยชน์นะครับอย่างที่สองเนี่ยถ้าไม่ได้อยากจะอยู่ในกลุ่ม value นะครับก็เน้นย้ำว่าอยู่ในกลุ่มประเทศพวกของตลาดหุ้นยุคเก่าอย่างเช่นประเทศไทยนะครับแล้วก็เวียดนามเองที่สามารถดึงดูดฟันโฟลแล้วก็หลบเลี่ยงจากความผันผวนของพวกนโยบายการเงินต่างๆรวมถึงปัจจัยภายนอกต่างประเทศเนี่ยได้ค่อนข้างเป็นอย่างดีนะครับ ในสุดท้ายเนี่ยก็คงต้องบอกว่าในช่วงของเศรษฐกิจขาขึ้นนะครับหรือการเปิดเมืองเช่นนี้เนี่ย การลงทุนในกลุ่มของ REIT เองนะครับก็ยังคงให้ผลตอบแทนนะครับแล้วก็สามารถชดเชยเงินเฟ้อได้นะครับเป็นเป็นเป็นตัวเลือกหนึ่งที่เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างดีเช่นกันนะครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณดรกวินนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
ครับ
นี่คือความเห็นจากทางดรกวินนะครับจาก LH Bank Advisory ก็พูดค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญส่วนที่เราจะต้องไปดูก็คือเงินเฟ้อนี่แหละนะครับที่ตอนนี้ทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งยุโรปก็ให้น้ำหนักอย่างมากและ ความปั่นป่วนในตลาดทุนจะยังคงมีอย่างต่อเนื่องตลาดหุ้นน่าจะยังผันผวนต่อไปคำแนะนำจาก LH Bank Advisory นะครับที่ให้กับคุณผู้ชมรายการเศรษฐกิจ Insight ก็คือควรจะไปลงทุนในหุ้นกลุ่มคุณค่าอยู่นะครับเลือกจังหวะในการเข้าดีๆขณะเดียวกันตลาดหุ้นในไทยรวมไปถึงในเวียดนามและตลาดประเทศเกิดใหม่ที่อาจจะไม่ได้หวือหวาเปรี้ยงปร้างเหมือนกับตลาดในต่างประเทศตอนนี้มีกระแสเงินไหลเข้ามาเยอะก็น่าเข้าไปลงทุนและกองรีทที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางด้วยครับคุณผู้ชมคุณทวีรัตน์ครับ
ค่ะในภาวะที่ภาวะรอบตัวมีความผันผวนค่อนข้างที่จะสูงนะคะเราก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนหรือปรึกษาค่ะผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมีความรู้ในเรื่องของการลงทุนเป็นอย่างดีนะคะซึ่งทางด้านของ LH Bank The Advisory Branch ค่ะก็ให้บริการด้านการวางแผนการเงินและการลงทุนแบบครบวงจรค่ะตอบโจทย์ทุกเป้าหมายความมั่งคั่งตามความต้องการของลูกค้านะคะคุณผู้ชมสามารถพบกับผู้เชี่ยวชาญด้านการวางแผนการเงินและการลงทุนที่พร้อมจะวางแผนแล้วก็ให้คำปรึกษาทุกด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านสินเชื่อธุรกิจเงินฝากตราสารหนี้ผลิตภัณฑ์กองทุนรวมทั้งในและต่างประเทศแบบเจาะลึกส่วนตัวค่ะเพื่อรองรับทุกความต้องการที่แตกต่างกันของลูกค้าสู่เป้าหมายทางการเงินและการลงทุนที่ต้องการได้อย่างง่ายขึ้นนะคะคุณผู้ชมสามารถสัมผัสประสบการณ์สุด Exclusive ได้แล้วค่ะที่ LH Bank The Advisory Branch ค่ะทั้ง สิบ สาขาหรือโทรไปที่เบอร์ หนึ่งสามสองเจ็ด ค่ะ
ช่วงนี้พักก่อนสักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาติดตามเศรษฐกิจ Insight กันต่อครับ